พล็อตเรื่องของ Guardian ภาคนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะบีบอารมณ์คนดูได้แบบโคตรสุดค่ะ การวางเส้นเรื่องและการทิ้งปมไว้แต่ละจุดได้น่าสนใจค่ะ โดยเฉพาะตัวละครอย่าง สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Lemonseed ค่ะ วันนี้ค่ะจะมารีวิวแบบบ้านๆกับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Guardian of the Galaxy Volume ทรี
My sacred mission is to create the perfect society.
He didn't want to make things perfect.
Incinerate them.
We were always searching for a family.
For one last ride?
We'll all fly away together into the forever.
ก็เป็นหนังแอคชั่นผจญภัยนะคะที่หลายคน love มากๆอีกหนึ่งเรื่องรวมถึงตัวพี่เองด้วยนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปจากภาค สองถึงหก ปีค่ะ กลับมาครั้งนี้กับการปิดตำนานแก๊งสเตอร์สุดเกรียนแห่งจักรวาล ที่สำคัญนะคะ หนังเรื่องนี้ยังเป็นผลงานชิ้นสุดท้ายของเจมส์กันกับทั้งค่ายมาเวลค่ะ ก่อนจะไปรับทำหลักๆที่ ดี ซี ซึ่งผลงานชิ้นนี้นะคะก็เป็นการทิ้งทวนครั้งสำคัญของเจมส์กันค่ะ ที่แฟนๆมาเวลเนี่ยคาดหวังแล้วก็ลุ้นมากๆ ว่าจะออกมาในรูปแบบไหน ตัวหนังค่ะมีความยาวถึง สอง ชั่วโมง ยี่สิบเก้า นาทีค่ะ ฉายแล้วในโรงภาพยนตร์ สำหรับเรื่องราวในภาคนี้นะคะ หลังจาก Star-Lord ค่ะ ยังทำใจไม่ได้กับการสูญเสียกาโมราค่ะ ทำให้คนในทีมนะคะ ขาดผู้นำในการปกป้องจักรวาลในขณะนั้นเองค่ะ ก็เกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้นค่ะ เมื่ออดัมวอลล็อกค่ะ บุกโจมตีเพื่อจับตัวร็อกเก็ตไป แต่เกิดการต่อสู้ค่ะ จนร็อกเก็ตเนี่ยบาดเจ็บสาหัส ทำให้เพื่อนๆในแก๊งการเดียนนะคะ ต้องหาวิธีรักษาโดยย้อนไปยังจุดกำเนิดและที่ไปที่มาของร็อกเก็ต อดีตสัตว์ทดลองค่ะ ที่มีความทรงจำอันน่าเศร้าก่อนจะเข้ามาในทีม แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเนี่ยก็ต้องไปดูกันเองในโรงภาพยนตร์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงความรู้สึกนะคะ หลังจากที่ชมภาพยนตร์เรื่องนี้จบค่ะ พี่อวยเลยนะว่าเรื่องเนี้ยติด of the Year สำหรับพี่ในปีนี้แน่นอนค่ะ แม่งคือแบบเป็นภาคที่ปิดตำนานแก๊งการเดียนที่โคตรทรงพลังไงค่ะ แล้วก็ Impact ต่อแฟนๆ Marvel ได้แบบงดงาม ปฏิเสธไม่ได้จริงๆเลยค่ะว่า Guardian of the Galaxy ในแต่ละภาคเนี่ย ค่อนข้างที่จะรักษามาตรฐานไว้พอสมควร ไม่ว่าภาคไหนนะคะ ก็ไม่มี drop เลยสักนิดค่ะ รวมไปถึง Volume ทรี นี่ด้วยค่ะ ที่เป็นการใส่สุดใส่หมดเกลี้ยง มีไอเดียอะไรเจ๋งๆนะคะ พี่เจมส์แกเนี่ยยกมาไว้ภาคนี้อย่างล้นเหลือค่ะ ซึ่งในฐานะที่เราเป็นคนดูนะคะ รู้สึกอิ่มแล้วก็ดำดิ่งไปในโลกของหนังเรื่องนี้ค่ะ แบบรถไฟเหาะตีลังกาหลายตลบ ทั้งลุ้นนะคะ สนุก ซึ่งตลอดการดำเนินเรื่องนะคะ คิดไม่ออกเลยค่ะว่าเราจะเจออะไรบ้าง เพราะเรื่องของ Guardian ภาคนี้นะคะค่อนข้างที่จะบีบอารมณ์คนดูได้แบบโคตรสุดค่ะ การวางเส้นเรื่องและการทิ้งปมไว้แต่ละจุดได้น่าสนใจค่ะ โดยเฉพาะตัวละครอย่าง Rocket ค่ะ ที่กลายเป็นใจความสำคัญของเรื่องราวได้แบบโดดเด่น เข้มข้นไปด้วย flashback นะคะ ที่สะท้อนในเรื่องราวของสัตว์ทดลองค่ะ มันทั้งอบอุ่นแล้วก็น่ากลัวแล้วก็หดหู่ใจไปพร้อมๆกันค่ะ กับเรื่องราวของเพื่อนร่วมโชคชะตา ทุกซีนทุกคำพูดค่ะ มันชวนให้เราเนี่ยน้ำตาแตกได้แบบง่ายๆ ซึ่งมันนะคะมีคำพูดอยู่คำพูดนึงนะที่พี่รู้สึกแบบแม่งเศร้าอ่ะ คือพูดประมาณว่า วันนี้ท้องฟ้าสวยจังเนี่ยค่ะแล้วเพื่อนอีกตัวเนี่ยก็ตอบว่านั่นไม่ใช่ท้องฟ้า แต่มันเป็นเพดาน ถึงมันจะเป็นประโยคที่ง่ายๆนะคะ แต่ว่ามันโคตรทัชเลยค่ะ ส่วนการออกแบบงานสร้างภาคนี้นะคะ ก็ใส่สุดไม่ยั้งเหมือนกันค่ะ ตั้งแต่การคงเอกลักษณ์ของความเป็น Star Wars Marvel ค่ะ เอามาได้แบบครบเครื่อง ทั้งในเรื่องของการออกแบบดาวต่างๆค่ะ ให้มีลักษณะรูปร่างสีสันที่โดดเด่นออกมาอย่างชัดเจน กลายเป็น background ให้กับงานภาพได้สวยงาม รวมไปถึงการออกแบบ costume ค่ะ สีผม ยานอาวุธต่างๆนะคะ โดยเน้นใช้สีที่จัดจ้านค่ะ แล้วก็ตัดกันได้แบบลงตัว เสริมให้ฉากแต่ละฉากออกมาดูดีแล้วก็น่าจดจำมากๆเลยค่ะ เปิดซีนได้อลังมากเลยนะคะสำหรับอดัมวอลล็อกค่ะ กับการต่อสู้กับแก๊ง Guardian ที่สู้กันแบบมันหยด รวมไปถึงการบุกไปดาวต่างๆค่ะ ที่ตัวละครเนี่ยผลัดกันฉายแสงแทบไม่พัก แต่ซีนที่ข้าน้อยขอคารวะเลยนะคะ คงต้องยกให้กับฉากรวมทีมกันในช่วงท้ายๆของเรื่องค่ะ โดยการออกแบบเป็น long take นะคะที่สับแหลกฟาดไม่ยั้ง จนคนดูเนี่ยต้องอ้าปากค้างในการโชว์ skill กันแบบรัวๆ ใส่เต็มจอค่ะ จังหวะ slow motion นะคะก็ทำให้งานภาพเนี่ยออกมาสวยเวอร์วังมากเลยค่ะทุกคน รวมๆแล้วนะคะ Guardian of the Galaxy Volume ทรี ค่ะ ก็เป็นการสั่งลาทั้งผู้กำกับแล้วก็ตัวละครที่พวกเรานะคะ รักแล้วก็ผูกพันได้อย่างน่าประทับใจ แล้วก็ fulfill แบบสุดๆค่ะ เจมส์ค่ะดึงเอาเอกลักษณ์ทุกจุดของหนังนะคะ มาร้อยเรียงได้แบบครบถ้วนค่ะ ทั้งความฮา ความเกรียน แอคชั่นผจญภัยสุดฟิน งานภาพและมุมกล้องนะคะ ที่มีกลิ่นอายของ Star Wars Marvel มาปรุงรสได้ถูกปากและก็ถูกใจคอหนังค่ะ รวมไปถึงการเฉลี่ยบทค่ะ ถึงแม้ว่าตัวละครจะเยอะขนาดไหนนะคะ เจมส์ก็สามารถที่จะเล่าแล้วก็เผยให้เห็นถึงการเติบโตของตัวละครทุกตัวละครค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Star-Lord ค่ะ Gamora Nebula Mantis Drax Groot นะคะ รวมไปถึงแก๊งเพื่อนๆของ Rocket อีกด้วยค่ะ แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่ขอแอบบ่นนิดนึงค่ะ คือตัวร้ายค่ะ อย่างผู้สร้างอะค่ะ เปิดมาเนี่ยโคตรยิ่งใหญ่อลังการเวอร์วังนะคะ แต่กลับล้มไปแบบง่ายดายค่ะ จุดเสียที่มาเวลเนี่ยยังแก้ไขไม่ได้ค่ะ หนังจบอย่าเพิ่งลุกนะคะ เพราะเขามี end credit สองตัวค่ะ สำหรับ Guardian of the Galaxy Volume ทรี นะคะ พี่ก็ขอให้คะแนน อวยขนาดนี้นะคะ ก็เอาไปเลยค่ะ เก้าเต็มสิบค่ะ ปิดตำนาน Guardian ได้ touch ใจสุดๆ ดึงปม Rocket มาใช้งานจนบ่อน้ำตาแตก ฉาก long take คือซีนแอคชั่นที่ดีที่สุดของหนังภาคนี้ค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะไปดูพี่ก็ขอแนะนำให้ทุกคนนะคะ ไปดู IMAX เลยค่ะ เป็น ทรี ดี ด้วยนะคะ แล้วก็บอกเลยว่างานภาพโคตรดีค่ะ แล้วแถมยังได้โปสเตอร์โปสการ์ดอีกด้วยนะคะ สำหรับใครที่ดูแล้วนะคะ ยังไงก็ช่วยกันฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ทั้งในทาง YouTube แล้วก็ Facebook ค่ะ เราไว้ว่างๆจะมารีวิวกันอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ